せーので
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอจังค่ะ
ทากะครับ Omiyage JAPAN
ให้ วันนี้นะคะเอจะรีวิว
ครับ อืม
ร้านชื่อว่า
อืม ครับ
เคียวหมุกใช่ไหมเคียวหมุก
อ๋อ業務業務はい
กับร้านจีนนะก็
オランジン
ยังไม่เคยเข้าไปก็เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปร้านจีนกันนะคะ
うんうんあーよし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 。
เฮ้
右方向です。
ねえ、暇とくや。寒いってこと言うべき。ยี่ห้ออะไรอ่ะ
โคลา
<laughs> ทานชาติเปล่า
ลอสแอนเจลิสนะเว้ย
อืม
อันเนี้ยเอเคยเห็นคนรีวิวอ่ะกินเป็นโรตีเหมือนของไทยเลยทักอ่ะ
เออ อ่ะใช่เหรอ
ใช่ทักอะเคยกินโรตีที่ไทยไหม
คุยกินคุยกิน
เนี่ยเขาบอกว่ายี่ห้อเนี้ยเอจังเคยดูคนไทยรีวิวทักอะ
หวานเหรอ
ใส่นมไง
อ่านะหวาน
เออซื้อ
โอโอเคโอเคそれ行こうそれ行こう
นี่นะคะ มีสินค้าจากไทยด้วย บอกว่าน้ำปลา น้ำปลา จากไทย
えちゃんนี่ทำมะม่วงปันได้
อุ้ย
มะม่วงปันปันปัน
เนาะเอาไหม
เออเอาก็ได้เอาก็ได้เอาได้
เออ
มะม่วงปัน
นี่
มะม่วงตังโก
โยกับตาลพี่ตามมาแล้ว คล้ายๆขนมไข่นกกระทาทอดเลยอะค่ะ
น่าอร่อยจริง
เคยกินที่ร้านอาหารจีนที่ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราซื้อไปทอดเอง
อืม เอ๊ะจังได้ฟุกมาเลย
เฮ้ย ชอบร้านนี้ เคยจะเข้ามาหลายครั้งแล้ว แล้วถ้ากลับก็ไม่พามาสักที
เอ๊ะจังมีข้าวผัด
เห็นแล้ว
ข้าวผัด
ร้านนี้แบบของราคาถูกนะคะ แล้วก็บางอย่างในซูเปอร์ไม่มีนะ
ไรซ์เบอร์เกอร์น่าอร่อยจังไมโครเวฟมีไหมตอนนี้
เนี่ยค่ะ แล้วร้านนี้ก็มีซอสไทยขายด้วย
นี่ยูตะ
ซอสไทยนะ แต่เขียนภาษาญี่ปุ่นเลย Red Curry นะคะ อันนี้มัสมั่นค่ะ เอาไปทำเองได้ที่บ้าน มีแกงเขียวหวานด้วย นี่ต้มยำทากะ
はい。
ลองซื้อต้มยำไหม
อร่อยดีนะ
แต่เขาเขียน make in นี่ Product of Thailand นะคะ
ร้านจีนนะ โอเคถ้าก็ยังไม่เห็นร้านจีนที่ไหนจัง
แล้วก็
โอเคนะบอกให้หน่อยนะ
ทากะมันไม่มีที่จอดรถอะทากะลอยจังแป๊บนึงได้ไหม
はいはいうんงั้นเอจังอะไรรีวิวได้ซื้อมาให้หน่อย
โอเค
แบบขนมหรือว่าน้ำมันก็ได้
เออ
นะ1 2โอเคส้มปังพอไหม
โอเค
ซื้อขนมเล็กๆรีวิวสนุกสนุก
เออ
お願いします
งั้นเดี๋ยวมานะ
はいはい
ตำรวจว่าไหมอะจอดแบบนี้
ไม่ไม่ไม่ว่าไม่ว่า
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ
はいはいうんお願いしますはいはい
แป๊บนึงแป๊บนึง ทุกคนทากะไม่รู้จริงๆเดี๋ยวเอคืนเงินให้ทากะนะ <laughs> ร้านนี้ค่ะ มันมีทุเรียนจริงนะทุกคนไปะ อุ้ยหอมทุเรียน นี่ไงมีจริงๆด้วย 1,500ค่ะ ให้ดู นี่ไง น่าค่ะน่าอร่อยไหม Frozen Durian Meat อุ้ยนี่นี่นี่ค่ะ เลือกเอาเลยนี่เอาอันไหน เอาแข็งๆอ่ะเดี๋ยวนะคะทุกคนขอเลือกก่อนอันนี้ดีกว่าน่าอร่อย ทากะอาจจะชิมแค่อันเล็กๆนี่ทุเรียนจริง น้องโยน้องตาลต้องมาซื้อ ในร้านก็มีอีกหลายอย่างเลยค่ะ แต่วันนั้นที่เอเข้ามาคนเดียวเอไม่เห็นซอสไทยนะ ส่วนมากจะเป็นแบบจีนๆมากกว่าค่ะ เห็นมีแค่นี้ซอสไทย มี น้ำปลาทิพรส แค่ตรงนี้ค่ะ480น้ำปลาประมาณ150บาท เฮ้ยวันนี้ซื้ออันนี้แค่นี้พอ เดี๋ยวดูนะถ้ากจะตื่นเต้นไหมคะ
1500 円ですね。じゃあ500円のお返しです。
はいありがとうございます。
新年おめでとうございます。新年。
ありがとうございます。
<laughs> 新年。
ขอบคุณค่ะแรงมาก พี่เขาให้ขนมถั่วแถมด้วย นี่ ร้านนี้นะคะ ชื่ออ่านไม่ออก แล้วก็มีทุเรียนขายด้วย ไปดูนะ เขากลับบอกว่ายังไงบ้าง อีอี ป้า
うん、はい。はいはい。おかえりおかえり。
ทำไม
เปิดกระเป๋า <laughs> นะตัว
1,500
อ่ะ1,500เอ๊ะเฮ้เลยเหรอ่
นี
อืม
อ่ะขนมซื้อมาฝาก
はいはいありがとう。うわ、何これ何これ。
ขนม
อะไรเอจังกินได้เหรอ
วันนี้อะไรก็ไม่รู้1,500เนี่ย แค่นี้
เอจังอันนี้อะไร
ไม่รู้อ่ะ
กูใช้ได้ยังไงเอ๊ะ
1,500
ปัง ไม่ทุกคนเอจังซื้ออะไรก็ไม่รู้ครับ
1,500 นี่ 1,500
何やっとんねん。
1,500
違うって。金やんがい、金やんがい。อันนี้
ขนมจีน 1,500ค่ะ
お前何やってんねん。あ、ใช่เหรอ
ค่ะ
อืมขนมเหรออันนี้กูใส่ราเมง
เนี่ยแหละที่เอจังอยากกิน
ฮะ
ที่เอจังอยากกิน
อันนี้
ใช่
กูจะชื่ออะไรอันนี้
ชื่อชื่อโชโว พูดดิชื่อโชโว
เอ๊ะ 師匠รู้จักเหรอไม่รู้จักจริงนะ
รู้จัก
อ่ะใช่เหรอเอ๊ะ
ล้อเล่น
ไม่รู้ใช่ไหม
อ่ะ
ไม่นะไม่เป็นเนี่ย
เอาใส่ถุง
はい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 อะไรเป็นよっしゃงั้นกลับบ้านนะ
ดูก่อนอะไรในถุง
だからえ、嘘、何これ。え、おいえちゃん。
อะไรคะ
え、 Durian เหรอ
ใช่
Frozen durian meat
ใช่
えซื้อเหรอ
ซื้อ
มีขายเหรอเอจัง
แต่จังให้เงินเลี้ยงไอ้จังเลี้ยงทีหลัง
あ、ありがとう。え Durian 来た。
เหมือนของจริงไหม
こんちんこんちんข้าวเคียงว่ามาจากเวียดนาม
มาจากเวียดนาม
อืม
อืม
เอ๊ะอยากกิน
กินได้เลยไหมอ่ะหรือว่ายังไง
คิดว่ากินได้เลยครับ
รอ
ละลายละลายในตู้เย็น3ชั่วโมงกินได้เลยครับ
เขาเขียนเหรอ
อืม
หรือถ้ากระบอกเอง
บอกมาเองอ่ะจริงๆเขาเขียนว่าละลายแล้วก็กินได้
ขอรอละลายก่อน
โอ้ชะ อืม
ดีใจไหม
ดีใจありがとう
เย
กลับบ้านกิ้นกลับบ้านกินทุเรียนไอ้จังนะ
หิมะตกนะจัง ใช่ไหมคะ วันนี้หนาวมากเลย
อืม
ตอนนี้หิมะตกด้วย นี่ เห็นหิมะไหมทุกคนเมื่อกี้ที่ร้านเกียวหมูนะคะเอก็ซื้ออันนี้มา ตกลง ชูโรสอันนี้ถ้ากอยากกินนะ อันนี้ถ้ากเลือก นี่ใครชอบกินบ้างชูโรสใช่ไหมคะแล้วตกลงอันนี้เออยากกิน โรตี แผ่นโรตีนะคะก็เลยซื้อมา แล้วก็ซื้ออันนี้มา โกมาดังโงะนะคะ ดังโกะ น้องโยน้องตาลบอกอร่อย แล้วก็มีนี่ ทุเรียน เดี๋ยวให้ทากะชิมตอนกลางคืนนะ ตอนนี้ทากะออกไปทำงานแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวสัก1 ทุ่ม ก่อนทากะกลับบ้านสัก3 ชั่วโมง เดี๋ยวจะเอาไปไว้ช่องธรรมดานะคะ แต่ตอนนี้แช่น้ำแข็งก่อน นี่
Natto Chan Durian ครับ Durian มาจากเวียดนามเอจังซื้อให้ ที่ร้านจริงคิดยังไงบ้างครับ โอเคครับ
ครับไอ้จังให้เงินทากะแล้วนะ
ได้แล้วครับเรียบร้อยครับแต่ดุกดุกเนาะดุกดุกเนาะ
อืม
อะไรนะ Frozen Durian Meat Special Premium Juice
1,500 เยน
ครับครับครับ
500 บาทประมาณ
500บาท 500บาท
500 บาท อุ้ย
うわうまそう。あかんてなと。
อุ้ยไงข้างบ้านคิดว่าอะไรเน่าๆเนี่ย
อาจารย์
ฮะ
อยากวางข้างๆหมองครับทอนม
ข้างบ้านต้องกลิ่นอะไรแน่เลยอ่ะ
ที่ไม่เคยเห็นที่คนที่ไม่เคยเห็นทากากินทุเรียนบอกก่อนนะทากาชอบทุเรียนมากครับ
อืมโอ้โหนัตโต
เอจันตรงไหมเอจันตรงไหม
อ่าเฮ้ยงานดีมาก
แล้วคันเดียวเคนี่500บาท
ไหนขอดูใกล้ๆนะ
ดูดิ
นี่นะคะทุกคน มันคือทุเรียนสดนะ
ใช่ใช่ใช่ frozen ทุเรียนใช่
ดีดีมาก ใช่มันหักได้แล้ว
ถ้ากากินอันนี้
อ่า อ่าอ่า
แต่เอจังกินสามอันนี้ได้
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
ซื้อใหม่ อ่ะให้อืม อืม ไม่ใช่จะอยากให้ดูลูก
出た。
อ่ะไอโดโซ
いただきます。
อืม
ปีนี้ครั้งแรก
อืม
ปีนี้
โด
โอ้เอจัง
อืม
อร่อยมาก
เนาะไม่เละนะ
ไม่
ไม่ขม
ผม
บางครั้งขมเนี่ย
อืม
รู้ไหมรู้ใช่ไหม
เค็มเค็มนุ่มหวานขมใช่ไหม
อ่า
ที่อยู่ที่หวานแต่ไม่แข็งไม่แข็ง
อ๋อ
เอ๊ะจะชอบแข็งใช่ไหมยังไม่แข็ง
ใช่อาจารย์ชอบแข็ง
ยังไม่ขม
อืม แต่ไม่ขม
ไม่ขม
อืม
ใช่ไหม
อืม大丈夫後で
แล้วก็ยังเป็นน้ำแข็งนิดหน่อยใช่ไหม
อืม
มันกินไอติมเลยจ้ะ
อืม อันนี้ประมาณเที่ยงคืนนะคะ ถ้าค่ะเพิ่งเลิกงาน ตอนนี้เที่ยงคืน
บอกได้ว่าคมนิดหน่อยก็บอกได้แต่ที่ถ้ากับรสชอบ น่าจะรสทากะมากกว่ากินได้นะทากะคนเดียวกินได้เลย
ทากะ
โอเค
แหมแล้วตอนแรกๆบอกไม่ชอบไง
ครั้งแรกก็กินไม่ก่อน
แต่พ่อแม่ทากะไม่ได้
ใช่
ไม่คุ้มนะ เนาะโอเคเลยอ่ะ
อันนี้นะ500 บาทนะโอเค
ถูกนะ 1,500 เอง เยอะ
คิดว่าทากะจะซื้อบ่อยๆด้วย
เนาะ ร้านใกล้บ้านมาก
ขอบคุณที่ร้านจริงมากเพราะว่าปกติเราไม่ได้กินครับ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตน้ำแข็งทุเรียน ไม่ขายครับใช่ไหมอีออนขายไหม ไม่มี น้ำแข็งมะม่วงน้ำแข็งบลูเบอร์รี่มีแต่ทุเรียนไม่มี ไอติมทุเรียนก็ไม่มี ก็เป็นโรคจิตทุเรียน ร้านนี้มีบางจังหวัดใช่ไหมในญี่ปุ่นจ้ะก็เลยคนไทยอาศัยในญี่ปุ่นลองชิมดีกว่าครับ แล้วก็ถ้าใครคิดถึงทุเรียนไปสู่ตลาดดีกว่าอยู่ที่ไทย โอเคนะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ Omiyage JAPAN ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โคโตนะเมนี่
ไหน เพื่อนๆไม่เชื่อนะเที่ยงคืนจริงหรือเปล่า
โคโตนะ ตรง52
5 ทุ่ม